คุณเพื่อนเพ่เอเล่นแต่แก้แต่ สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมารีวิวลูกอมชิงชังรสโคล่านะครับเดี๋ยวเรามาแคะกันเลยค่ะ
อ่าโชว์ข้างหน้าก่อน เดี๋ยวเรามาแกะกันใช่ไหม ลูกอมโคล่าชิน
แคะคันครับ
ลูกอมโคล่าแถม magnet ชินจังนะคะ
ข้างในมันจะเป็นรูปจริงจังครับ
มีกี่แบบกันนะเยอะมากแหละนะ โอ้ เต็มเลยนะครับ อ่ะ
แต่คุณผู้
ไม่เป็นไรอ่าโอเค
ไม่เป็นไร แกะเลย
<laughs>
แกะเลย
อ่า
แกะเลยครับ
ขอแกะเลยแบบว่า
เร็วเลย
โอเค ใช่แล้วนะคะ ขอฉีกเลยแล้วกันนะ ย่ะ
ฉีกยังไงขาดยังไงก็
ย่ะ
อันนั้นแหละ
แม่ลืมเอากรรไกรมาทุกที อ่ะ ฉีกฝั่งนี้ดีกว่า
กำลังกำลังการให้
อ่า ได้แล้ว เอาเรามาลุ้นกันว่าได้เป็น magnet อะไร
อะไร เทออกมาเลย่
นี ข้างในมีแบบนี้
แม็กเน็ตอะไรเลือกซ้ำไหม
โชว์หน่อย
ไม่ซ้ำครับ
รู้ได้ไงว่าไม่ซ้ำ
นี่เป็นเลขหนึ่งครับ
<laughs> อ่ะทีนี้เรามาดูเม็ดอมโคล่าก่อนว่าข้างหน้าเนี่ย
นี่ครับ
มีเป็นรูปชินจัง
จริงจังไหล
ท่าทางต่างๆนะ
ทางกัน
นอกจากชินจังแล้วมีใครอีกด้วยเนี่ยมีเพื่อนป่ะน้องเหรอ
มีน้องด้วย
มีน้องบ้างเพื่อนบ้าง แล้วก็สัตว์เลี้ยงชินจังก็มีใช่ไหม อืมเต็มเลย
ข้างหลังจะเป็นรูป ขวดโค้ก
ในหนึ่งซองก็จะมีลูกอมอยู่ทั้งหมดหกเม็ดนะครับ กินมากไม่ดีนะ
ใน
เดี๋ยวฟันผุใช่ไหม
ใช่ ใช่กินมากวันหนึ่งกินมากไม่ดีเดี๋ยวฟันผุกิน
กินเสร็จแล้วต้อง
แปรงฟัน
แปรงฟันด้วยนะครับ
เดี๋ยวแต่ว่าคุณพล
วันนี้ได้อันนี้
มี วันนี้ได้
แต่ว่าขุนพลมีอันเดียวเหรอ
แต่ว่าคุณพลมีอีกเยอะเลยนี่
นี่ที่แอบสะสมมาแล้วนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะ
เยอะ
เป็นเลขหนึ่งหรือเปล่า ไหนมาดูซิว่ามีลายอะไรบ้างลูกโอ้โหเทแรงจังเลย
เทเลย
อ่ะมาช่วยกันหงายหน่อยนะ
ค่ะ
โอ้เต็มเลย ที่จริง magnet ชินจังก็น่ารัก เราเจอชินจังก่อน magnet โปเกมอนอีกใช่ไหมครับ สะสมมาตั้งนานแล้วนะคะ ไปเจอครั้งแรกอยู่ที่เซเว่นที่ชัยภูมินะคะ นี่มันก็จะมีทั้งตัวภาษาอังกฤษเนาะ แล้วก็มีทั้งแบบตัวเลข น้องขุนพลทำอะไร
แกะลูกอม
นี่
เลยแม่แกะ
อ่ะเดี๋ยวแม่แกะให้ อ่ะขุนพลดูซิมีตัวอะไรบ้างบอกพี่สิครับ
เราเลี้ยงให้หมดก่อน
มี เดี๋ยวว่าขอแกะอันนี้ก่อนได้ไหม
ไหนครับ
แกะนี้ด้วย
ได้สิ ฉีก ฉีกตรงที่มันหยักหยัก นี่ อ่า อ่า โชว์
ครับ นี่
อ่า โชว์ใกล้ๆหน่อย ใกล้ๆคุณพ่อหน่อยครับ
ซูมครับซูม
ซูมมาเลยครับ ซูม
ซูม ครับซูมไอ้มันหล่นแล้วครับ
อ่า เดี๋ยวเราจะให้ขุนพลชิม
มีไม่ซ้ำครับ
ไว้ตรงนี้เลย
เป็นรถโคล่า ไอ้หล่นเลย หนึ่งเม็ด โคล่าครับนะครับ กินหน้าคนแล้ว อืม
รสชาติเป็นไงลูก
อร่อยอ่ะ รสโคล่าครับ
อืม ตอนนี้เรามีทั้งหมด อืม กี่แบบเนี่ย แถวละสี่ สี่สี่สิบหก สิบหกแบบนะคะ เขาบอกว่ามีให้สะสม ไม่ได้บอกว่ากี่แบบนะ หาไม่เจอนะครับ
มีสะสม
ก็ลองไปดูนะตามเซเว่นนะครับ ซองละสิบบาทเนาะ ข้างในเป็นรสรส
นี่ครับ
เม็ด เม็ดลูกอมโคล่า เป็นลายชินจังด้วย
เป็นรูปน้องด้วยครับมีรูปน้อง
อ่ะมาวางใส่มือแม่หน่อยสิ
เดี๋ยวมันจะวางใส่มือคนเอง
อ๋อโอเค ขอโทษครับมา
มือดำ
มือดำอ่ะ อายพี่ยังเลยอ่ะ นี่ชินจัง
ไม่
เอาวางไว้ วางไว้
ต้องวางอย่างเงี้ยมันยืนมันยืนไม่ได้
อืม มันยืนไม่ได้ต้องเอานอนลงลูก มันเป็นลูกอม
ต้องนอน
อ่ะ เอามือพลออก <laughs> เห็นไหม อืม เอาเมื่อกี้หมดแล้วเหรอ
ไปแล้ว
อืม เอาอันนี้ อันนี้
ฉีกเลย
อืม อืม โอเค สำหรับลูกอมชินจังก็มีแค่นี้นะครับ นี่ เป็นรูปชินจังนะ ไม่รู้มองเห็นกันไหม ไม่ค่อยเห็นนะ มันเป็นสีน้ำตาลนะคะ เป็นแอบเป็นลายชินหน้าชินจัง โอ้นี่ฝั่งนี้จะเห็นชัดกว่า เห็นไหม เออ อ่า
มีสองหน้าใช่ไหม
บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย ขอบคุณก่อนด้วย ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผม
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้คุณเพื่อนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปกันนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย